สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมต้มหน้ากระฉีกค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มแล้วก็ไส้เข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะคั่วงาก่อนค่ะ แล้วก็นำงานะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาคั่วให้เหลืองค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะในการคั่วค่ะ พองาเราเหลืองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการผัดไส้ขนมค่ะ อันดับแรกเราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ 170 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะน้ำเปล่านะคะ ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นเศษ 1/4 ช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็ จะเคี่ยวน้ำตาลนะคะ ให้ละลายก่อนค่ะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะใช้มะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ อยู่ที่ 250 กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ทำการนะคะ ผัดมะพร้าวนะคะ ให้มีความเหนียวแล้วก็แห้งค่ะ แล้วก็ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ในการผัดนะคะ พอเราผัดไส้มะพร้าวนะคะ มีความแห้งประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งนะคะเป็น2ส่วนค่ะ อันนี้เราก็จะมาทำเป็นไส้ตัวขนมด้วย แล้วก็ทำเป็นหน้ากระฉีกด้วยนะคะ ที่เหลือแล้วก็เคี่ยวต่อไปค่ะ จนกว่านะคะ ไส้มีความเหนียวแล้วก็แห้งกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยงาคั่วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมให้กับตัวไส้ขนมของเราค่ะ พอเราผัดจนได้ที่เลยนะคะ เหนียวประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไส้ขนมให้เย็นก่อน แล้วก็นำมาปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะสำหรับทำห่อขนมนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการนวดแป้งค่ะ เราใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ อยู่ที่ 100 กรัม แป้งมัน 25 กรัมค่ะ แล้วก็นวดแป้งนะคะ ด้วยน้ำอุ่นค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำอุ่นลงไป แล้วก็นวดแป้งจนเนียนเข้ากันได้ดีนะคะ ค่ะ พอเรานวดแป้งจนเนียนเข้ากันแล้ว เราก็ทำการนะคะห่อขนมเลยค่ะ เราก็จะนำแป้งนะคะ มาคลึงเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ทำเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไส้ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ห่อนะคะ ให้มิดไส้แบบนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอเราปั้นเสร็จแล้วเราก็นำขนมนะคะ ลงไปต้มได้เลยค่ะ เราจะต้มนะคะด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เราจะไม่ต้มด้วยไฟแรงจนเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวไส้ขนมของเรานะคะ จะทะลักออกมาได้ค่ะ พอเราต้มจนแป้งนะคะลอยน้ำขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้มต่ออีกประมาณสัก 5 นาทีให้แป้งนุ่มค่ะ พอแป้งนุ่มแล้วเราก็ตักขนมนะคะ ขึ้นมาพักในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่งาคั่วลงไปด้วยค่ะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เรามาตั้งไฟให้พออุ่นก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมต้มที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอามาใส่แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะทำการนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะคลุกเคล้าหน้ากระฉีกแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมต้มหน้ากระฉีกค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะให้ดูนะคะ ไส้ขนมของเราค่ะ นี่เลย แป้งก็จะมีความนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูไส้ตัวขนมของเราเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะไม่ทำหวานมากจนเกินไป เพราะว่าเราจะทานกับตัวกระฉีกของเราด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เราทานก็ใส่หน้ากระฉีกลงไปแบบนี้เลยค่ะ แป้งก็จะมีความนุ่มแล้วก็หอมมะพร้าวมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ